วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกรุงเทพกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถนนข้าวสาร ต้องมือนิ่งๆเนาะ
ครับ
สวยไหมน้อง ไหนมองป้าเหมียวสิ ชอบไหมคะ <laughs> โอ้ได้แว่นตาสวย3คนเลยนะเนี่ย <laughs> ได้แว่นตาสวย3คนเลย ชัดไหมแม่
มีผ้าเช็ดแว่นให้นะคะ ล้างด้วยนะคะ ล้างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เช็ดให้แห้ง เมื่อกี้ถ่ายรูปสวยเลย
ค่ะโอ้โหตาเล็กมีแว่นตาแล้ว ตาดีไง
Been a long time coming, but I'm here. I was drifting, now I'm shifting gears. Not gonna wait a lifetime. Right now, this is my time. This is gonna be my year. I was gone a minute, now I'm back. Busy changing, breaking from the pack. Not waiting on a chance, I'm making my own plans. The world's gonna have to deal with that. Go and tell 'em that I'm had enough. Time's up. Go and tell 'em I'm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 .
ซื้อหมูหน่อยจ้า สวยจัง เดินดูตลาดกันค่ะ
ก็ดีนะ
ก็ดีนะไหนดูซิต้องจิ้มดูด
จิ้มด้วยนะ อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยอันนี้ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อยังไม่ตื่นนะคะ แม่ดื้อตื่นแล้วก็เลยออกมานั่งข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็ 9:10 น.นะคะ ยังไม่มีเขาว่าจะมีฝนนะ ขอให้ไม่ฝนตกนะคะ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันละ แม่ดื้ออยากให้อากาศปลอดโปร่งนะคะ จะได้ไปกางเต็นท์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดื้อก็ต้องไป กรุงเทพนะคะ เพราะว่าพาคุณตากับคุณยายไปตัดแว่นไว้ ก็เขาโทรมาแจ้งแล้วว่าแว่นมาแล้วนะคะ ก็เลยจะพากันไปกรุงเทพ แล้วก็จะถือโอกาสไปเที่ยวที่กรุงเทพด้วยเลยค่ะ อ้าวไม่ให้ไปด้วยเหรอ กำลังมาแล้วค่ะ แม่ดื้อชอบแอปนี้มากเลย Bolt นะคะ BOLT คือเรียกรถก็ง่ายค่ะ ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวรถมารับแล้วดูกันอีกทีนะ พี่ยิ้มกำลังไปจ่ายเคลียร์ค่าห้องดูแม่บ้านมาเช็คของว่าของหายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็พี่ยิ้มจะขับมอเตอร์ไซค์คันดำคันนั้นกลับนะคะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อกับแม่ลืมเอาหมวกกันน็อกมา พี่ไม่ให้ซ้อนค่ะ <laughs> ก็เลยจะได้นั่งรถแท็กซี่กลับกันค่ะ พี่ยิ้มพร้อม <laughs> มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตก ทางไม่เสมอกันเกือบล้ม
Sånnจับลิฟต์นะ
อ่ะ ฮันทอสวิงเนาะ
Kanskje både etter veien der.
Ja, jeg tror det. อเล็กซานเดอร์เราไปเดินไปอยู่ตรงซอยบัวขาวนู้นลูกไปพี่เขาหาเราไม่เจอนะ เนี่ยเขาขับรถเลยแม่ดื้อไปแล้วนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปอยู่ตรงซอยบัวขาวดูเขาจะเจอแม่ดื้อไหม พูดว่าสวัสดีครับด้วยนะไป อบเดี๋ยวเนาะ เอากระเป๋าลากไป สวัสดีค่ะ ขอให้สู้ค่ะ
ปี 64 65 ปีเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แม่ดื้อมาถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะเดินไปบ้านคุณยาย คุณยายโทรมาบอกว่าคุณยายทำลาบหมูจะให้แม่ดื้อไปกินนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ดื้อจะได้ขับรถมารับพี่ยิ้มกับพี่ดื้อไปกินข้าวอ้าวพี่อุ้มเล่นน้ำอยู่นั่น พี่อุ้มอยากดำ <laughs> อันนี้สระน้ำหมู่บ้านนะ มดชอบกัดน้องอุ้มแล้วหนูไปนอนตรงนั้นทำไมอ่ะ ทำไมไม่ขยับมาตรงนี้หรือว่าต้นไม้มดมันอยู่ในผ้าหรือมันอยู่ในเก้าอี้ ตัวนี้มีปะตัวนี้ไม่มีเหมือนกัน ได้ทำเองป่ะวันเนี้ย ย่าเก่ง อันนี้คือบ้านของแม่ของแม่ดื้อนะคะซึ่งน้องสาวเป็นคนซื้อไว้เนี่ยรถจอดอยู่ในนั้น ดูทำซะปิดมิดชิด <laughs> จะเป็นอะไรนะกักขังหญิงแล้วค่ะบ้านแม่ดื้อที่คุณยายไม่อยู่เพราะว่าแม่ดื้อไม่ให้ติดมุ้งลวดเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้ติดเหล็กดัดนะคะเพราะแม่ดื้อว่าเหล็กดัดเวลาติดแล้วมันไม่สวยบ้านไม่สวยเขาก็เลยย้ายกันมาอยู่บ้านน้องสาวแต่บ้านน้องสาวก็จะเป็น2ชั้นคุณยายก็จะลำบากนิดนึงเวลาเดินขึ้นบันไดนะแต่เขาไม่อยากอยู่บ้านแม่ดื้อเพราะเขากลัวนะคะไม่มีเหล็กดัด ไปกินข้าวกันค่ะ กินสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปกับพี่ยิ้ม อยู่สระว่ายน้ำใหญ่ ว่ายน้ำอยู่คนเดียวเลย อาหารบ้านคุณยายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แห้งๆ อันนี้ลาบหมู ไม่ได้จะกินลาบหมูสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปกินข้าวกับพี่ยิ้ม อันนี้ปลาร้าสับเหรอแม่ แบบสุกเหรอ แม่ดื้อกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปรับพี่ยิ้มกับพี่ดื้อไปกินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยวเอากระโปรงก่อน ติดกระเป๋าคุณยายมา ยายเลยซักให้นะ แม่ว่าอะไร เดี๋ยวเห็นแล้ว จะมีเวลากินไหม ถ้ามีเวลาก็จะได้กินเมื่อแรงนี่แหละ ถ้าไม่ได้กินก็แล้วไป คุณตาจอดรถไว้ในหลืบนี้นะคะ รถคันนี้ก็ได้กี่ปีแล้วเนี่ย 10 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้ซื้อตั้งแต่มันออก ตัวใหม่ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ CRV All New ปีนั้นนะคะ อันนี้เป็น รถเก่านะ คนขับก็แก่ค่ะ กลับบ้านไปรับพี่ยิ้มกับพี่ดื้อค่ะ แม่ดื้อมาบ้านคุณยายแค่ประมาณ10 นาทีเองค่ะ เดี๋ยวขอขับรถกันนะคะ รถก็เละเลยนะคะ ตั้งแต่ไปกางเต็นท์ค่ะ เจอฝนมา เละตุ้มเป๊ะ ไปเข้าบ้าน ไป ออกไปกินข้าว ออกไปหาอะไรกินกันค่ะ เดี๋ยวไม่ได้จะซื้อส้มตำกลับมากินด้วย <laughs> พี่ยิ้มกับพี่ดื้อนั่งหน้าค่ะ ให้แม่นั่งหลัง ไม่เป็นไร แม่ดื้อบอกน้องเขาว่าแม่ดื้อไม่กินนะ แม่ดื้อจะไปกินส้มตำ ให้แต่พี่ยิ้มกับพี่ดื้อกิน2คนนะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
หนูชอบไหมลูก
ชอบครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมาไปนอนอยู่ใต้ท้องรถ หมาอยากนอนอยู่ใต้ท้องรถแล้วนี่ ไป แม่ดื้อจะขับนะคะ เดี๋ยวจะไปตลาด โอ้ร้อน พี่ยิ้มแว่นตาดิน
Om livet vårt.
แม่ไม่ถ่ายนานหรอก พี่ยิ้มกับพี่ดื้อบอกให้แม่ดื้อตั้งใจขับรถนะคะ อย่ามัวแต่ห่วงถ่ายวิดีโอ ก็เลยบอกว่าถ่ายไม่นานนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตลาดค่ะ แม่ดื้อเห็นผลไม้ฝั่งนู้นมีมังคุดนะคะ แม่ดื้อเลยจะไปซื้อมังคุด ยังไม่ได้กินมังคุดเลยค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทย เดี๋ยวดูกันมีรถหลังไหม มีหนึ่งสลิง ซื้อมังคุดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไป นี่ได้แล้ว ได้ทุกอย่างที่อยากกินเลยค่ะ ได้ลองกอง ได้มังคุด ได้น้อยหน่า แล้วก็ได้ลำไย แม่ดื้อไปดูหมูนะคะ ตรงนี้คือตลาดสดไร่วนาสินนะคะ ที่เป็นตลาดที่ใกล้บ้านแม่ดื้อที่สุด นี่ไงเจอแล้วซื้อหมูค่ะ ซื้อหมูหน่อยจ้า น้องเอาหมูสับ1 โล หนังนะไม่ใช่มัน ไม่มีหนังเหรอ อ๋อจานนั่นแหละแบบนั้น
อย่างเดียวหรอคะ
พี่เอาตับที่20พอแล้วน้องเยอะละพอละ เอาเท่านั้นแหละ เอาไส้ตันด้วยครึ่งโล แล้วก็หัวใจ1ก้อน แล้วก็เสี่ยงจี้1อัน โหยหอยลาย อยากกินผัดหอยลายจังค่ะ แต่ไม่มีเวลาละ วันพรุ่งวันตอนเย็นนี้ต้องพาพี่ยิ้มออกมากินข้าวนอกบ้านนะ อันนี้ผักกูด สวยจัง เดินดูตลาดนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก ซื้อแค่หมูนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ คุณยายเป็นคนทำ ไม่ได้ทำ แต่ว่าเดินดูก็มีความสุขแล้วจ้า ผัดผักบุ้งก็ยังไม่ได้กิน ผัดถั่วงอกก็ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าปลาร้าเจ้าที่แม่ดื้อเคยซื้อเขายังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวไปสั่งไว้ก่อน เพราะปลาร้าขนาดปลาร้าบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้ก็หวานนะ น้อง พี่มาสั่งปลาร้า10 โล แต่ยังไม่เอาวันนี้นะ
เอาวันไหนอ่ะ
เอาวันจันทร์
ได้
ไม่หวานนะ
จ้า
พี่จะเอาไปนอก พี่มาซื้อกับเราบ่อยทุกปีเลย
ใช่
แต่ไม่เอาหวานนะ
เอาวันจันทร์ใช่ไหม
เอาวันจันทร์
ปลาร้าไหนมั้ง
อันไหนอะอันไหนอร่อย เดี๋ยวหมูร่วง
เนี่ย
ไม่เอาอันนี้เป็นฟองครั้งที่แล้ว
อันนี้ก็ไม่คุ้มอันนี้อร่อย ก็ดีนะ
ก็ดีนะไหนดูซิต้องจิ้มดูด
จิ้มด้วยอ่ะ อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
อันนี้ก็อร่อยปลาสร้อย
ไม่เอากระดีดีกว่า
เอากระดีอย่างเดียว กี่โลนะ
เอา10 โล
10 โลนะ
เลือกไปวันนี้เลยพอไหม
ฮะ
ไม่หวาน
พ่ออยู่บ่10 โลคุณ วันจันทร์ได้พี่
วันจันทร์ได้วันนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเควันจันทร์
ไม่ได้มันไม่พอ จ้ะ
งั้นพี่มาจำไว้หรือเปล่าหรือว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วันจันทร์เย็นๆนะ โอเคค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยววันจันทร์พี่มาเอา 10 โล
10 โลนะ ก็ดีนะ
ก็ดีนะ10 โลจ้าไปแล้วนะ
จ้าจ้า
โอ้ยผักสวย โอ้อยากกินผัดผัก ไก่นะคะไก่อันนี้มีเอ็นข้อไก่ไหมนะ นี่ขาไก่ขอถ่ายหน่อยนะคะ โอ้ยอยากกินทุกอย่างเลยแต่ไม่มีท้องใส่ ไปกลับบ้านค่ะ อันนี้ก็สารพัดเห็ด ตลาดใหญ่ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะแต่ว่าแม่ดื้อยังไม่ได้เดินนะเพราะว่าแม่ค้าเขาเพิ่งมาลงของตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 20ที่แม่ดื้อจอดซื้อผลไม้ร้านตรงนั้นเพราะแม่ดื้อเห็นมังคุดนะคะตอนนี้มังคุดวายละ ตลาดตรงนี้ก็ไม่มีมังคุดนะอ้าวมีเดี๋ยวจัดซะหน่อย ขอถุงซื้อมังคุดหน่อยจ้า เอาหมูวางกันถุงนี้เหรอ เอาถุงใหญ่พี่ ขอบคุณค่ะโอ้มังคุดสวย ไปค่ะได้ของครบที่อยากกินละ หนักนะนี่ จอดรถไว้ไกลด้วยเพราะว่าแม่ดื้อลืมทางเข้าตลาดนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาตลาดตั้งแต่กลับมา ไม่เคยได้มาเดินตลาดเลย ไม่รู้ยากอะไรแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
Vill vi ska köra
ฮะ
Vi kör
รถกินได้ พี่ยิ้มขับให้นะคะแม่ดื้อก็เลยได้นั่ง เอาลืมซื้อส้มตำย้อนวันแต่ลิดยากรัมไม่เอ็นทิ้ง
Nej, bara snu först.
ยากรัมไม่ส้มตำนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ดื้อไปซื้อส้มตำก่อนค่ะลืมแมสอยู่ไหน ว่าจะซื้อส้มตำลืมส้มตำ ซื้อส้มตำหน่อยจ้า
อะไรจ๊ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆเด้อค่ะบ่เผ็ดเด้อจ้า
โอเค
ให้พี่แล้วซิมเนี่ย พี่ยันมันหวานนะมันหยังดอก โอ้ยเป็นแต่แซ่บอะ คกนี่แซ่บแล้วอีกคก ขอบคุณค่ะ
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ไป ได้แล้วส้มตำ ไม่ได้มาเมืองไทยได้กินส้มตำแล้วนะคะ ครั้งแรกได้ไปกินที่บ้านอา แต่ว่า วันนั้นก็กินแบบรีบๆเนาะมันดึก อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองกับส้มตำนะคะ ไปกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้ต้นใบยะนางนี่นะเนี่ย ต้นยะนางมาเกิดอยู่ตรงนี้ อุ้ย ผีเสื้อ ขอบคุณค่ะ ดูคอรถเสือ พี่อุ้มเล่นน้ำไหม ไม่เล่น เพื่อนบ้านแม่ดื้อแซวนะคะบอกว่ายายวันก็คือแม่ของแม่ดื้อย้ายไปอยู่บ้านนู้นแล้วยายวันเขียนจดหมายมาหาลูกบ้างเนอะ <laughs> น้องอุ้มบ้านเดี๋ยวซื้อส้มตำมา ทำไมน้องไม่เปิดแอร์ไม่ร้อนเหรอ แล้วช่างแอร์ไม่มาเหรอวันเนี้ย
ก็เพิ่งมายังมันลืมกุญแจแล้วน้องต้องไปเดินกลับไป
ออกมากินข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้มากันหมดเลยทั้ง4คน พี่อุ้มมาด้วย
And I know you're right, but I won't say sorry. Turning out the lights, but I can't get you off my mind. When you pour your wine and you're folding laundry, gotta make you mine. 'Cause you know that I can feel it. You're inside my bones. Please never leave me alone.
เดี๋ยวแม่ดื้อจะเดินไปกินข้าวบ้านคุณยายนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกรุงเทพกันค่ะ ไปเอาแว่นตานะ เพราะว่าแม่ดื้อตัดแว่นตาให้3ท่านนะคะ ก็คือคุณยายคุณตาแล้วก็อานะคะ เป็นน้องสาวของคุณตาค่ะ น้องสาวคนเล็ก แกอยู่คลองเตยนะคะ อยู่สลัมคลองเตยนั่นแหละ แม่ดื้อก็ไปอยู่กับแกเนาะ ก็คลุกคลีกันมา แม่ดื้อก็รักแก ไปกรุงเทพกันค่ะ พาคุณตากับคุณยายไปเอาแว่นตาที่ตัดไว้นะคะ
Whoa, oh, whoa, whoa, oh. If I was a needle in a haystack, in some
วันนี้จะพาคุณตาคุณยายไปเอาแว่นตานะคะ แต่ว่าจะพาพี่อุ้มกับพี่ดื้อไปทิ้งไว้ที่พารากอนก่อนค่ะ ที่คิดซาเนีย พี่ดื้ออยากไปเล่นนะ ให้พี่อุ้มไปเป็น baby sis เดี๋ยวเราไปรถไฟฟ้ากันค่ะ ไปไม่ต้องไปห่วงเขาตัวเองอะขึ้นไปให้มันได้ก่อน <laughs> ไปไป คิดซาเนียปิดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปหาคุณยายแล้วก็ไปกันหมดทุกคนเลยค่ะร้านแว่นตา6คนเรา เดินไปหาคุณตาคุณยายค่ะ <laughs> ยืนรออยู่ตรงนั้นนะคะ ไป เขาปิดไปแล้ว ไม่มีแล้ว ไปด้วยกันไปนั่งตุ๊กๆเราทีเนี้ยไปฝั่งนู้นทีเนี้ย ส่งยายเล่กับยายวันแล้วก็ตาเล็กขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วนะคะ เรา3คนขึ้นรถตุ๊กๆบ๊ายบายเลยค่ะ เสียดายคิดซาเนียปิดไปแล้วนะ ทำไมเขามาแต่งดอกไม้กันวันอะไรเหรอน้อง
วันเสาร์ครับวันนี้
เลี้ยวไปทางนี้ทางขวานี่เออ ไม่ใช่ตะเล็กลูก <laughs> เงินตะเล็ก เลี้ยวอ้อมสนามหลวงไปทางนี้เออไม่ต้องขึ้นสะพานเด้อ ไม่เห็นวัดพระแก้วเลย โอ้ได้แว่นตาสวย3คนเลยนะเนี่ย <laughs> ได้แว่นตาสวย3คนเลยชัดไหมแม่
มีผ้าเช็ดแว่นให้นะคะล้างด้วยนะคะล้างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เช็ดให้แห้ง เมื่อกี้ถ่ายรูปสวยเลย
ค่ะโอ้โหตาเล็กมีแว่นตาแล้ว ตาดีไง <laughs> ส่งคุณตากับคุณยายไปโรงแรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปถนนข้าวสารกันค่ะส่งขึ้นรถแท็กซี่ไปเมื่อกี้นี้ ถึงแล้วค่ะถนนข้าวสาร มาไวนะเนี่ยคนยังไม่ค่อยมีตอนนี้เป็นเวลา จะ5 โมงแล้วค่ะอีก13 นาที5 โมงเย็น ไป เดินถนนข้าวสารหาของกินกันนะคะไม่ได้หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวหาร้านนั่งดื่มกันนะคะหิวน้ำค่ะ นั่งร้านนี้ไหมน้องอุ้ม คือซิแต่ฮะ หรือน้องอยากนั่งร้านไหน มันก็ไปตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้งั้นเดินอีกไหนก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวเลยบัดนี้เส้นนี่อย่างนี่คุณพี่อะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นหมูจ้ะเท่าไหร่คะ
40 บาท
40 บาท ที่ข้าวสารก็คือซื้อแล้วมากินได้นะคะน้องเขาว่าไม่ว่าอะไรเรานั่งกันร้านนี้ค่ะแต่ไม่ได้ต้องปิดนะเพลง
Had all my seeds planted. Then I saw the sun shine on through the root of it all.
น้องอุ้มอยากเดินมาดูเพ้นท์เห็นหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันไม่กินปลาดุกย่างเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ มีเด็กอยากเพ้นหนึ่งอัตรา อยากเพ้นมือ อยู่ได้นานกี่วันคะ ถ้าเพ้นแบบนี้ 7 ถึง 10 วันน้องอุ้ม 7 to 10 น้องอุ้มเลือกลายนี้นะ 350 บาท จ่ายเองด้วย 350 มี 50 ไหม นี่ไง 50 นะเนี่ย bro โอ้ย Canadian นะ Yeah, this one 50 อ๋อ รวยนะเนี่ย <laughs> อนุมนั่งตรงนี้พี่ก็เพ้นให้ นั่งข้างหน้าตรงนี้สิพี่คนจะได้เห็น จะได้ลูกค้า แล้วบอกเยวันนะว่าไปสักมา หลานไปเพ้นนะคะ ป้ามากินอันนี้จะตีโรตี <laughs> เก่งนะเนี่ย มาขายได้เนี่ย เมียนมาเนี่ยเก่งนะเนี่ย เอากรอบๆนะ crispy นะ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหมแม่ค้าคนสวย crispy นะคะ <laughs> Yeah, only this and condensed milk. No sugar, just this one, just this one. Condensed milk. Just only this. That's okay. That's okay. Thank you. ได้โรตีแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดินไปหาพี่ดื้อเดี๋ยวดูพี่อุ้มก่อนถึงไหนละ
ไหนดูซิพี่อุ้มถึงไหนแล้วพี่อุ้มอยากชิมไหม Can take one if you want. โอเค ไม่เป็นไรค่ะพี่จะกลับไปหาลูกชายพี่ <laughs> กลับไปหาพี่ดื้อค่ะ พี่ดื้อนั่งอยู่ที่เซ็นเตอร์ข้าวสาร โหแม่ดื้อ enjoy eating มากเลยมาข้าวสารน่ะ
We couldn't help it. So drawn to you, with you it's easy. We can't lose, so unexpected. Caught me at the best time, best time. I'm growing, you know it, and it's such a rush. We move like an ocean, it's making me blush. So in love, I can't take it. So in love with you, baby. You're my sun when I'm faded. Can't explain it. Had all my seeds planted. Then I saw the sun.
ต้องมือนิ่งๆเนาะ
ครับ
สวยไหมน้อง ไหนมองป้าเหมียวสิชอบไหมคะ
And the rain was gone. Let's keep it simple. If it's cool with you, just focus on us and the life we do. We may say,
เดินกลับนะคะลุงยามาค่ะลุงยารออยู่ฝั่งนู้นนะว่าไม่ใช่ฝั่งนี้ไหนเสร็จแล้วเหรอ อ๋อไป ลุงยารออยู่ฝั่งนู้นเราต้องเดินกลับไป
don't forget, don't forget. Ooh, I'm growing, you know it, and it's such a rush. We move like an ocean, it's making me blush.
ไปกลับโรงแรมแล้วค่ะ
So in love, I can't take it. So in love with you, baby. You're my sun when I'm faded. It's crazy. Had all my seeds planted.
ยำขนมจีนอยู่ข้างโรงแรมนานานะคะ กระดูกหมูย่างปลาร้าสับ แล้วก็ข้าวเหนียว พาพี่ยามากินข้าว <laughs> ลุงยาของพี่ดื้อค่ะ อยู่ตรงซอยนานา